เทพจักรพรรดิสงครามตอนที่261ผลไม้นี่มาจากไหนตอนที่261ผลไม้นี่มาจากไหนในรถม้าที่พวกเฟยหลงนั่งอยู่นั้นกำลังเคลื่อนที่ต่อไปเรื่อยๆโดยฝีมือของสัตว์อสูรขอบเขตวิญญาณขั้นสูงสุดตัวนั้น พวกเฟยหลงเดินทางมุ่งลงทิศใต้ต่อไปเรื่อยๆจนกระทั่งเวลาได้ล่วงเลยมาเป็นกลางคืนอย่างรวดเร็วพวกเฟยหลงได้หยุดพักอยู่ในพื้นที่รายล้อมไปด้วยป่า เสี่ยวไปที่นั่งอยู่กับเฟยหลงตรงด้านนอกก็ได้กระโดดลงมาจากรถม้าและมองซ้ายทีขวาทีก่อนที่จะกล่าวออกมาว่าพี่ใหญ่พวกเราจะพักที่นี้เหรอเฟยหลงที่ได้ยินดังนั้นก็ได้กล่าวออกมาด้วยน้ำเสียงราบเรียบ แล้วมันมีที่ที่ดีกว่านี้อย่างนั้นเหรอเมื่อเสี่ยวไปได้ยินดังนั้นก็ได้มองรอบๆที่เต็มไปด้วยป่าอีกครั้งก่อนที่จะส่ายหน้าของตนเองอย่างรวดเร็ว เฟยหลงที่เห็นดังนั้นก็ไม่ได้กล่าวอะไรอีกและกำลังจะไปเรียกพวกซูซ่านแต่สุดท้ายพวกนางกลับเปิดประตูรถม้าและลงมาก่อนนั่งบนรถม้านานแบบนี้มันรู้สึกเบื่อจริงๆเลย เสียงที่กล่าวออกมานั้นเป็นใครไปไม่ได้นอกจากเจียหงที่ตอนนี้กำลังยืนมองรอบด้านด้วยท่าทางสนใจที่นี่มีเตะป่าเต็มไปหมดแล้วพวกเราจะพักกันตรงนี้เหรอแล้วถ้ามีสัตว์อสูรโผล่มาละ เฟยหลงมี่กำลังตะกะบ่าวตอบเจียหงนั้นกลับถูกเสี่ยวไปกล่าวขัดขึ้นมาก่อนตอนนี้ข้ากำลังรู้สึกหิวอยู่พอดีถ้าพวกมันกล้าโผล่ออกมาพวกเราก็จับมันย่างกินซะเลย เฟยหลงที่ได้ยินดังนั้นก็จับเสี่ยวไปขึ้นมากเอ็นที่จะโยนมันไปด้านหลังราวกับโยนสิ่งของทิ้งแล้วกล่าวออกมาว่า พวกเจ้าไปนอนพักเถอะถึงแม้ว่าจะอยู่ขอบเขตวิญญาณแต่การจะไม่นอนพักสักหน่อยแล้วมันก็รู้สึกไม่ดีเท่าไหร่ใช่ไหมส่วนข้าจะนั่งเฝ้าอยู่ตรงนี้เอง ซูซานที่ได้ยินเช่นนั้นก็ได้มองเฟยหลงแล้วก็ได้กล่าวออกมาด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความห่วงใยท่านพี่เฟยหอลองอแล้วท่านละจะไม่พักหน่อยเหรอ เฟยหลงที่ได้ยินดังนั้นก็ได้กล่าวตอบกลับไปอย่างรวดเร็ว ตลอดทางมาข้านั้นนอนพักอยู่หลายชั่วยามเมเหือนกันส่วนคนที่ทำหน้าที่สำรวจรอบข้างข้ายกให้เสี่ยวไปเป็นคนทำอีกอย่างข้าอยู่ขอบเขตหลอมรวมถึงไม่นอนสักไม่กี่วันข้าก็ยังไม่เป็นไร ซูซานที่ได้ยินดังนั้นก็ไม่ได้กล่าวอะไรต่อไปอีกและต่างคนต่างกระจายกันไปทำหน้าที่ของตนเอง เสี่ยวไปที่โดนเฟยหลงจับโยนออกไปนั้นได้วิ่งกลับมาหลังจากเวลาผ่านไปชั่วครู่โดยในปากนั้นกลับคาบสิ่งที่เหมือนผลไม้อย่างหนึ่งกลับมาด้วยเฟยหลงที่เห็นอย่างนั้นก็ได้กล่าวถามออกมาว่า เสี่ยวไปเจ้าไปเก็บผลไม้นั้นมาจากไหนละเสี่ยวไปได้วางผลไม้ลงบนพื้นแล้วกล่าวตอบเฟยหลงกลับไปด้วยน้ำเสียงที่บ่งบอกถึงความโกรธพี่ใหญ่ท่านอยู่จับข้าโยนไปแบบนั้นทำไมกัน เฟยหลงที่ได้ยินคำกล่าวของเสี่ยวไปนั้นก็ตอบกลับไปช่างเรื่องนั้นก่อนเจ้าไปได้ผลไม้นี้มาจากไหนเสี่ยวไปที่ได้ยินดังนั้นก็ตอบกลับไปด้วยน้ำเสียงที่โอเฟงไปด้วยความโอ้อวด ข้าไปเก็บมาจากต้นไม้ต้นหนึ่งนะเฟยหลงที่ได้ยินแบบนั้นก็เริ่มรู้สึกแปลกใจก่อนที่จะกล่าวถามต่อไปอีกมันเป็นต้นไม้แบบไหนงั้นเหรอ เสี่ยวไปที่ได้ยินดังนั้นก็พยายามครุ่นคิดก่อนที่จะอธิบายลักษณะจองมันออกมา มันเป็นต้นไม้ที่ไม่ถือว่าต้นใหญ่มากถ้าเทียบกับต้นไม้ในป่าแต่ลำต้นมันกลับมีสีเขียวสดใสเหมือนกับมรกตข้าตามกลิ่นไปจนเจอกับมันล้วนต้นไม้นั้นมีผลมีแดงๆที่ข้าเก็บมานั้นล่ะ เฟยหลงที่ได้ยินดังนั้นก็ได้กล่าวถามออกไปด้วยน้ำเสียงเร่งรัดแล้วเจอสัตว์อสูรอะไรหรือไม่ตอนที่หยิบผลของต้นไม้นั้นมา เสี่ยวไปได้ส่ายหน้าเฟยหลงที่เห็นดังนั้นก็ได้รู้สึกแปลกใจอย่างมากเพราะว่าผลไม้ที่เสี่ยวไปนำมานั้นเป็นสมบัติที่ดีเยี่ยมอย่างหนึ่งในตอนนี้ ถ้าเสี่ยวไปมาเจอกับสัตว์อสูรตัวนั้นเปลว่ามันอาจจะออกไปหาอาหารก็ได้และมันก็เปลว่ามันคงจะไม่ไปไกลเมื่อเฟยหลงคิดถึงตรงนี้ก็ได้ยินเสียงคำรามที่ดังสนั่นขึ้นท่ามกลางป่าที่เงียบสงบ โฮกบเทพจักรพรรดิสงครามตอนที่262ใครไปทำให้มันโกรธตอนที่262ใครไปทำให้มันโกรธเสี่ยวไปที่ได้ยินเสียงคำรามก็มองหน้าเฟยหลงด้วยความสงสัย เสียงคำรามนี้มันของสัตว์อสูรขอบเขตหลอมรวมใช่ไหมพี่ใหญ่และดูเหมือนว่าเหมือนกำลังโกรธอยู่ด้วยใครไปทำมันโกรธขนาดนี้กันนะ เฟยหลงที่ได้ยินเช่นนั้นก็ได้กล่าวบอกกับเสี่ยวไปกลับไปว่าเสี่ยวไปเจ้าหยิบผลไม้นั้นขึ้นมาก่อนแล้วเดี๋ยวคำตอบนั้นจะปรากฏขึ้นมาเอง เสี่ยวไปที่ได้ยินเช่นนั้นก็ได้คาบผลไม้ที่มันเป็นคนนำมาแล้วมองเฟยหลงอย่างสงสัย แต่แล้วในตอนนั้นเองที่เสี่ยวไปได้ยินเสียงของอะไรบางอย่างกำลังมุ่งหน้ามาทางด้านที่มันอยู่ก็เริ่มที่จะระวังตัวเตรียมสู้ และกำลังจะหันไปบอกเฟยหลงเกี่ยวกับเรื่องนี้แต่แล้วเมื่อหันกลับไปนั้นก็พบกับความว่างเปล่าเสี่ยวไปวางผลไม้ที่คาบเอาไว้ลงแล้วมองหาเฟยหลงพร้อมกับตะโกนเรียกพี่ใหญ่ท่านไปไหนแล้วนะ แต่กลับกลายเป็นว่าไม่มีเสียงตอบกลับของเฟยหลงแม้แต่น้อยซึ่งนั้นทำให้เสี่ยวไปเป็นกังวลซึ่งตอนนั้นเองที่เสียงนั้นได้เข้าใกล้เสี่ยวไปอย่างรวดเร็วขึ้นกว่าเดิมสวบ เสียงแหวกพุ่มไม้ดังขึ้นอย่างรวดพร้อมกับปรากฏสัตว์อสูรที่รูปร่างคล้ายคลึงกับหมาป่าตัวหนึ่งกำลังหยุดอยู่ตรงหน้าเสี่ยวไปโฮกบ เสียงคำรามนั้นเต็มไปด้วยความโกรธเกรี้ยวของสัตว์อสูรหมาป่าตัวนั้นได้ดังขึ้นมาพร้อมกับที่มันสังเกตเห็นผลไม้ที่อยู่ตรงหน้าเสี่ยวไป เมื่อเห็นดังนั้นความโกรธก็เริ่มทวีคูณมากขึ้นไปอีกและโจมตีเสี่ยวไปด้วยกรงเล็บที่แหลมคมอย่างไม่รอช้าสวบ เสียงแหวกอากาศดังขึ้นมาอย่างรวดเร็วพร้อมกับกรงเล็บของสัตว์อสูรหมาป่าตัวนั้นกำลังพุ่งเข้าใส่เสี่ยวไป ทางด้านเสี่ยวไปที่เห็นดังนั้นก็สัมผัสได้ถึงอันตรายแล้วรีบกลิ้งตัวหลบอย่างรวดเร็วลวกเช่าออกมาเจ้าบ้านนี้มันอยู่ก็มาโจมตีข้าทำไมข้าไม่ได้ไปทำอะไรมันซะหน่อย เสี่ยวไปพยายามครุ่นคิดว่าตนเคยไปทำเรื่องอะไรมาโห่สัตว์อสูรหมาป่าตัวนี้โกรธเกรี้ยวกันแน่มันจึงได้พยายามสังหารตัวเสี่ยวไป จนกระทั่งเสี่ยวไปนึกถึงคำกล่าวของเฟยหลงที่กล่าวบอกมันเสี่ยวไปที่พยายามประติดประต่อเรื่องราวทั้งหมดก็เริ่มเข้าใจและกล่าวนั้นก็หลบการโจมตีของสัตว์อสูรหมาป่าตัวนั้นด้วย หรือว่าผลอแม้ที่ข้านำมานั้นจะมีเจ้าของกันและดูเหมือนว่าเจ้าของมันคงจะมาทวงคืนของที่ข้าหยิบมางั้นเหรอ เมื่อเสี่ยวไปคิดได้ดังนี้ก็ลองทดสอบบางอย่างดูโดยการพุ่งเข้าไปคาบผลไม้ที่มันเป็นคนนำมาสัตว์อสูรหมาป่าที่เห็นดังนั้นก็คำรามออกมาด้วยความโกรธที่ปะทุขึ้นมากกว่าเก่าโฮกบ เสี่ยวไปที่เห็นดังนั้นก็ยืนยันบางเรื่องได้นี้ข้าไปหยิบของของเจ้าหมาป่าตัวนี้มางั้นเหรอ เสี่ยวไปที่เห็นดังนั้นก็คิดอยากจะคืนให้สัตว์อสูรหมาป่าตัวนั้นแต่ดูจากท่าทางแล้วนั้นมันคงจะไม่รับผลไม้นั้นกลับคืนแล้วจากไปอย่างเงียบๆเมื่อเสี่ยวไปที่เห็นอย่างนั้นก็เริ่มโจมตีกลับพร้อมกับกล่าวออกมาว่างั้นข้าคงต้องจัดการกับเจ้านี้ก่อน เสี่ยวไปและสัตว์อสูรหมาป่านั้นไม่รู้เลยว่าระหว่างที่มันกำลังสู้กันนั้นก็มีเงาของมนุษย์แค่หนึ่งนั่งอยู่บนต้นไม้ที่ไม้ห่างไกลจากพวกมันมากนัก เสี่ยวไปในเมื่อเจ้าไปหยิบของสัตว์อสูรหมาป่าตัวนั้นมาแบบนี้มันจะโกรธก็คงไม่แปลก และในเมื่อเจ้าเป็นคนนำมาเจ้าก็จัดการกับมันเองละกันมันก็อยู่ขอบเขตวิญญาณขั้นสูงสุดส่วนเสี่ยวไปนั้นก็อยู่ขอบเขตวิญญาณขั้นสูงสุดเหมือนกัน เฟยหลงกำลังนั่งดูเรื่องราวที่เกิดขึ้นราวกับมันเป็นสิ่งบันเทิงอย่างหนึ่งช่างเป็นคู่ต่อสู้มิสมน้ำสมเนื้ออย่างแท้จริง ในระหว่างนั้นเฟยหลงได้หยิบอาหารที่ซื้อมาจากเมืองหลวงของอาณาจักรเก็บไว้ในถุงมิติออกมาทานและดูการต่อสู้ของเสี่ยวไปไปด้วย เทพจักรพรรดิสงครามตอนที่263เสี่ยวไปเจ้าไปโดนอะไรมาตอนที่263เสี่ยวไปเจ้าไปโดนอะไรมาเวลาผ่านไปเพียงหนึ่งก้านธูปการต่อสู้ได้จบลงโดยมีเสี่ยวไปเป็นผู้ชนะเฟยหลงที่เห็นดังนั้นก็ได้กระโดดลงไปจากต้นไม้ที่ใช้เป็นที่ซ่อนตัวอยู่ แล้วเดินอ้อมไปด้านหลังของเสี่ยวไปแล้วกล่าวออกมาว่าเสี่ยวไปดูเหมือนว่าเจ้าจะได้รับประสบการณ์ที่ดีในการต่อสู้กับทหารซากศพเหล่านั้นสินะ เสี่ยวไปที่ได้ยินเสียงเฟยหลงสะดุ้งแล้วหันกลับมามองเฟยหลงที่กำลังยืนด้วยท่าทางเกียจคร้านแล้วกล่าวประมินออกมาเมื่อเห็นดังนั้นเสี่ยวไปก็ได้รู้สึกโกรธเคืองเล็กน้อยก่อนที่จะกล่าวออกมา พี่ใหญ่ท่านทิ้งข้าแล้วไปซ่อนทำไมมันก็แค่สัตว์อสูรขอบเขตวิญญาณขั้นสูงสุดตัวหนึ่งเท่านั้นอาศัยเพียงท่านที่ตอนนี้อยู่ขอบเขตหลอมรวมก็สามารถตบมันตายในครัวเดียว แล้วทำไมท่านจึงไปหลบและแล้วให้ข้ามาสู้กับมันคนเดียวเฟยหลงได้ยินดังนั้นก็ตอบกลับด้วยท่าทางที่ราวกับว่าตัวเขาไม่ได้ทำอะไรผิดแม้แต่น้อย ข้าไม่ได้ทำอะไรผิดสักหน่อยนั้นเป็นปัญหาที่เจ้าก่อขึ้นมาเจ้าก็ต้องจัดการมันด้วยตัวเอง เสี่ยวไปที่ได้ยินคำตอบของเฟยหลงก็ถึงกับพูดไม่ออกเพราะมันเป็นคนไปคาบผลไม้ลูกนั้นกลับมาเองที่เฟยหลงทำอย่างนั้นคงจะเป็นเรื่องที่ถูกต้องก็ได้ เสี่ยวไปพยายามคิดหาเหตุผลมาโต้แย้งคำพูดของเฟยหลงแต่สุดท้ายแล้วนั่งคิดไปคิดมาก็เลิกคิดต่อแล้วกล่าวออกมาช่างมันเถอะคิดไปก็เท่านั้น เสี่ยวไปและเฟยหลงนั้นได้เดินกลับไปยังตรงรถม้าที่จอดอยู่และตอนนั้นเองก็ได้เห็นว่ามีกองไฟขนาดเล็กกองหนึ่งที่ถูกจุดขึ้นมาโดนพวกสู่ซ่าน เฟยหลงที่เก็บสัตว์อสูรหมาป่าตัวนั้นใส่ในถุงมิติก็ได้นำมันออกมาวางไว้ข้างๆกองไฟแล้วคิดหาทางที่จะปรุงอาหารโดยใช้สัตว์อสูรหมาป่าตัวนั้นออกมา แล้วตอนนั้นเองที่เจียหงและซูซานได้เดินออกมาจากรถม้าที่ใช้เดินทางจากเมืองหลวงของอาณาจักรสายลมมา และเมื่อทั้งสองสังเกตเห็นเฟยหลงกับเสี่ยวไปที่สภาพเหมือนไปโดนพายุทะเลทรายทับถมจนขนของเสี่ยวไปที่สีขาวกลายไปหม่นหมองลงก็ถึงกับต้องจ้องมองอยู่ชั่วครู่ ซูซานเป็นคนเรกที่เอ่ยปากกล่าวถามเสี่ยวไปว่าทำไมถึงสภาพเช่นนี้เสี่ยวไปเจ้าไปโดนอะไรมาเสี่ยวไปที่ได้ยินดังนั้นก็กล่าวออกมาด้วยท่าทางเหนื่อยหน่าย ข้าสะดุดก้อนหินนิดหน่อยตอนเดินไปในป่าก็เลยกลายมาเป็นสถาพออย่างที่เห็นในตอนนี้เจียหงและซูซานที่ได้ยินเช่นนั้นก็มองหน้ากันด้วยความสงสัยโดยที่ทั้งสองได้มีความคิดเหมือนโนดกันว่า เสี่ยวไปไปสะดุดท่าไหนถึงสถาพอเป็นอย่างนี้แม้จะอยากกล่าวถามออกไปแต่เสี่ยวไปในตอนนี้ทำหน้าตาเหมือนกับว่าอย่ามาถามเรื่องนี้ เจียหงและซูซั่นที่เห็นดังนั้นก็กล่าวถามถึงสัตว์อสูรหมาป่าที่เฟยหลงนำกลับมาจะทำเป็นอาหารท่านพี่เฟยหลงท่านจะนำสัตว์อสูรมาป่าตัวนี้มาปรุงอาหารอย่างนั้นเหรอเฟยหลงที่ได้ยินดัวนั้นก็ตอยกลับไปว่า ใช่แล้วแต่ข้ากำลังคิดอยู่ว่าจะทำอาหารแบบไหนออกมาดีเสี่ยวไปที่ได้ยินเช่นนั้นก็กล่าวออกมาว่า เอามันมาย่างกินก็ได้แล้วข้าไม่เคยกินสัตว์อสูรหมาป่าย่างไม่รู้ว่าจะอร่อยไหม เจียหงและซูซ่านนั้นไม่ได้กล่าวคัดค้านต่อย่างใดเฟยหลงจึงเริ่มลงมือปรุงอาหารอย่างรวดเร็วเมื่อสัตว์อสูรหมาป่านั้นถูกย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วเสี่ยวไปก็ได้กล่าวออกมาว่า กลิ่นเนื้อสัตว์อสูรหมาป่าอย่างมันช่างน่ากินเหลือเกินเจียหงและซูซ่านแม้ว่าทั้งสองจะไม่ได้กล่าวอะไรออกมาแต่สายตานั้นยังคงจดจ้องอยู่ที่เนื้อสัตว์อสูรหมาป่าตัวนั้น เฟยหลงที่เห็นดังนั้นก็ส่งสัญญาณให้เริ่มทานกันระหว่างที่ทานอยู่นั้นพุ่มไม้พุ่มหนึ่งก็ได้มีเสียงเคลื่อนไหวดังขึ้นมาสวบ เทพจักรพรรดิสงครามตอนที่264จักรวรรดิจิตวารีตอนที่264จักรวรรดิจิตวารีเฟยหลงได้มองไปทางด้านพุ่มไม้นั้นด้วยสายตาเรียบเฉยเพราะตัวเฟยหลงสัมผัสไม่ได้ถึงจิตมุ่งร้ายที่ปล่อยออกมาจึงนั่งรอดูอยู่เหมือนเดิม หลังจากนั้นไม่นานก็ได้มีชายชราคนหนึ่งที่แต่งกายเป็นเหมือนคนทั่วๆไปเดินออกมาจากทางด้านหลังพุ่มไม้นั้นพวกซูซานได้มองดูชายชราที่อยู่ก็เดินออกมาจากพุ่มไม้นั้นด้วยความสนใจ โดยตอนนั้นเองที่เจียหงเป็นคนกล่าวถามออกมาว่าท่านเป็นใครอย่างนั้นเหรอชายชราคนนั้นไม่ตอบเพียงมองดูเนื้อสัตว์อสูรเหมาป่าที่เฟยหลงเป็นคนย่างด้วยแววตาเป็นประกายสดใส ร่างของชายชราคนนั้นดูเหมือนกับชายชราทั่วไปไม่ได้มีพลังอะไรเผยออกมาแม้แต่น้อยเสื้อผ้าดูขาวซีดไม่ได้โดนเด่นอะไรเลยท่าทางราวกับเป็นชายชราธรรมดานี่คือสิ่งที่พวกซูซ่านคิด แต่เฟยแล้วนั้นไม่ได้คิดอย่างนั้นเพราะคนธรรมดาที่ไม่มีพลังบ่มเพาะต้องมาเดินอยู่ในป่าที่เต็มไปด้วยสัตว์อสูรและยังเป็นในเวลากลางคืนอีกด้วยนอกจากคนคนนั้นจะเป็นคนบ้าไม่ก็ มั่นใจในพลังที่ตัวเองมีเท่านั้นชายชราคนนั้นไม่ได้กล่าวอะไรออกมาและลงมือหยิบเนื้อส่วนหนึ่งที่ย่างแล้วไปทานอย่างรวดเร็วทางซูซ่านและเจียงนั้นไม่ได้มีปฏิกิริยาอะไรเพราะพวกนางนั้นเห็นเฟยหลงยังไม่ได้กล่าวอะไร เสี่ยวไปที่เห็นดังนั้นก็ได้เตรียมพร้อมที่จะโจมตีเพราะมีคนมาแย่งเนื้อย่างของมันเฟยหลงได้โบกมือเบาๆเป็นเชิงห้ามปรามแล้วกล่าวออกมาด้วยน้ำเสียงราบเรียบกลับไป อาหารมีมากมายสามารถหาใหม่ได้จะแบ่งให้คนอื่นสักหน่อยก็ไม่เป็นไรอย่างแน่นอนชายชรานั้นเมื่อได้ยินคำกล่าวของเฟยหลงดังนั้นก็ได้เงยหน้ามองเฟยหลงด้วยสายตาแปลกใจแล้วกล่าวออกมาว่า โอ้ชายชราคนนี้ขอทราบนามของท่านได้หรือไม่เฟยหลงได้ยิ้มพร้อมกับกล่าวตอบออกมาไปด้วยท่าทางสบายๆราวกับว่านี้มันเป็นเพียงการสนทนาธรรมดาทั่วไปนามของข้านั้นคือเฟยหลง ชายชราคนนั้นเมื่อได้ยินชื่อของเฟยหลงแล้วก็ได้กล่าวถามออกมาด้วยความแปลกใจท่านจะเดินทางไปไหนงั้นเหรอเพราะดูจากการแต่งตัวแล้วนั้นพวกท่านแล้วนั้นคงจะไม่ได้อยู่แถบนี้ เฟยหลงได้กล่าวออกตอบกลับไปอย่างตรงไปตรงมาใช่แล้วพวกข้านั้นไม่ใช่คนแถวข้ากำลังจะเดินทางไปยังทางทิศใต้เรื่อยเพื่อไปดูมหาสมุทรที่สวยงามเท่านั้น ชายชราคนนั้นได้กล่าวออกมาพร้อมกับมือทั้งสองข้างที่กำลังหยิบเนื้อย่างมาทานอย่างไงไม่เกรงใจพวกเฟยหลง เพื่อเป็นการตอบแทนเรื่องอาหารพวกเจ้าอยากรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับทางตอนใต้ของทวีปเจ้าลองกล่าวถามข้าดูได้เฟยหลงที่ได้ยินดังนั้นก็ได้กล่าวถามชายชราตรงหน้าว่า ท่านพอจะรู้ไหมว่าเมืองที่รุ่งเรืองเป็นอย่างมากของทางตอนใต้ของทวีปนั้นคือเมืองอะไรเหรอชายชราได้กล่าวตอบกลับไปว่า ดูจากการแต่งตัวของพวกท่านแล้วนั้นคงจะมาจากส่วนกลางของทวีปที่อยู่ติดกับทางส่วนใต้สินะเฟยหลงได้พยักหน้าเป็นเชิงคำตอบชายชราจึงกล่าวต่อไปอีกว่า อัญประกาศคู่ถ้าเป็นเมืองที่มีความรุ่งเรืองอย่างมากและอยู่ใกล้กับเส้นทางนี้มากที่สุดแล้วก็ข้าแนะนำเป็นอาณาจักรจิตวารีจักรวรรดิจิตวารีนั้นเป็นเมืองที่เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในจุดรวมตัวของผู้คนทางตอนในที่สน จะสมบัติต่างๆไม่ว่าจะเป็นสมุนไพร อาวุธเม็ดยาและยังมีสถานที่น่าสนใจหลายที่ซึ่งจักรวรรดิจิตวารีอยู่ใกล้กับสถานที่เหล่านั้นทำให้เป็นศูนย์กลางการแลกเปลี่ยนขนาดใหญ่ก็ว่าได้ เหล่าผู้คนต่างหลั่งไหลไปยังที่หงนั้นท่านจะลองไปสถานที่เหล่านั้นดูก็ได้บางครั้งเองอาจจะได้พบเจอกับความโชคดีบางอย่างก็ได้ ข้าได้ยินว่ามีเหล่าผู้บ่มเพาะมากมายทางตอนใต้ของทวีปได้เดินทางมายังจักรวรรดิจิตวารีเพื่อแสวงหาโอกาสในการเพิ่มพลังบ่มเพาะนะ เทพจักรพรรดิสงครามตอนที่265นักเดินทางคนหนึ่งตอนที่265นักเดินทางคนหนึ่งเฟยหลงทีได้ยินเช่นนั้นก็ได้กล่าวออกมาว่าแล้วท่านมาทำอะไรแถวแถวนี้อย่างนั้นเหรอ ชายชราคนนั้นได้กล่าวตอบกลับไปด้วยน้ำเสียงราบเรียบข้าเพียงแค่ต้องการเดินทางไปทั่วเพื่อแสวงหาประสบการณ์ที่น่ามหัศจรรย์ใจเท่านั้น เฟยหลงที่ได้ยินเช่นนั้นก็ได้กล่าวตอบกลับไปด้วยท่าทางที่กำลังมองดูท้องยามค่ำคืนที่เต็มไปด้วยหมู่ดาวก่อนที่จะกล่าวออกมาท่านเคยคิดหรือไม่ว่าบนท้องฟ้าเหล่านั้นก็มีเรื่องน่าสนใจมากมายเช่นกัน เรื่องราวที่เป็นประวัติศาสตร์เรื่องราวที่หายสาบสูญเรื่องราวของสถานที่เคยยิ่งใหญ่เมื่อพันปีหรือหมื่นปีก่อน ชายชราที่ได้ยินดังนั้นก็ได้เปลี่ยนคำเรียกที่สนิทสนมราวกับเจอเพื่อนคนหนึ่งอย่างรวดเร็วและมีท่าทางตื่นเต้น สหายน้อยที่เจ้าพูดแบบนี้แปลว่าเจ้าคงจะเคยอ่านตำรามากมายในประวัติศาสตร์อย่างแน่นอนถมนางมีเรื่องราวพวกนั้นเจ้าคงจะเป็นคนที่ขอบเรื่องราวในประวัติศาสตร์ไร้เหมือนกับข้าเลย อาจจะกล่าวได้ว่าข้าเป็นนักเดินทางคนหนึ่งเจียหงและสู่ส้นที่เห็นท่าทางที่เปลี่ยนไปจากหน้ามือเป็นหลังเมื่อของชายชราที่อยู่ตรงหน้าก็รู้สึกแปลกใจอย่างมาก พี่สาวเจียงท่านว่าชายชราคนนี้นั้นเป็นคนแปลกแต่ก็น่าสนใจดีไหมเจียหงที่ได้ยินเช่นนั้นก็ได้ยินออกมาตรงมุมปากเล็กน้อยเยยก่อนที่จะกล่าวออกไปด้วยน้ำเสียงที่มีความแปลกใจและความสงสัยรวมกันไว้ ข้าก็เคยพบเจอผู้คนในเมืองหลวงมามากมายแต่ชายชราคนนี้แล้วนั้นข้าว่ามันยิ่งกว่าแปลก เสี่ยวไปที่ได้ยินเตียงและซูซ่านกำลังพูดคุยถึงชายชราตรงหน้าด้วยท่าทางสนใจอยู่นั้นแต่เสี่ยวไปกลับอยากให้ชายชราคนนี้กลับไปเร็วๆเพราะยิ่งอยู่นานเท่าไหร่เนื้อย่างของมันก็เริ่มน้อยลงทุกทีเสี่ยวไปที่เห็นดวงนั้นก็เจ็บปวดหัวใจราวกับว่ามีคนเอามีดมากรีดหัวใจดวงน้อยของมัน ชายชราที่กำลังทานเนื้อย่างไปด้วยและเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับจักรวรรดิจิตวารีไม่ว่าเฟยหลงจะกล่าวถามคำถามเกี่ยวกับจักรวรรดิจิตวารีชายชราก็จะกล่าวตอบออกมาอย่างง่ายดาย จนกระทั่งเวลผ่านไปครึ่งชั่วยามชายชราได้ลุกขึ้นยืนเลี้ยวปีดมือของตนเองเล็กน้อยแล้วกล่าวกับพวกเฟยหลงว่าเอาละข้าต้องไปแล้วละสหายน้อยหากโชคชะตาของพวกเราต้องกันสักวันพวกเราคงจะพบกันอีก เฟยหลงได้ยิ้มให้ชายชราก่อนที่จะกล่าวตอบกลับไปว่าแต่ข้าเชื่อว่าคงได้พบกันอีกแน่นอนชายชราที่ได้ยินคำตอบของเฟยหลงดังนั้นก็ได้ชะงักไปชั่วครู่ก่อนที่จะหันหลังกลับแล้วเดินออกไป เมื่อชายชราได้เดินกลับออกไปทางเดิมนั้นก็คือพุ่มไม้นั้นและเฟยหลงที่เห็นดังนั้นก็ค่อยๆหันกลับมามองพวกซูซ่านที่กำลังมองเฟยหลงด้วยความสงสัยเฟยหลงที่เห็นดังนั้นก็ได้กล่าวตอบข้อสงสัยของพวกเจียงหง พวกเจ้าคงสงสัยใช่ไหมว่าทำไมข้าต้องให้ชายชราคนนั้นมาทานอาหารร่วมกับพวกเราทั้งสามได้พยักหน้าอย่างพร้อมเพรียงกันเฟยหลงจึงกล่าวต่อไปอีกคนบางคนนั้นล้วนมีความชอบแตกต่างกัน พวกเขาล้วนมีวิถีทางเป็นของตนเองเส้นทางนั้นแตกต่างกันไปแต่ละคนเส้นทางของข้าก็มีอีกแบบและเส้นทางของพงกอเจ้าทั้งสามก็มีความแตกต่างกันไปในแต่ละคน ต่อให้ปีศาจตนนั้นที่ข้าสังหารไปเมื่ออยู่ต่อหน้าเข้ามันอาจจะไม่นับเป็นอะไรเมื่ออยู่หน้าชายชราคนนั้น แน่นอนว่าเฟยหลงนั้นไม่ได้มีเรื่องอีกอย่างที่กล่าวออกมานั้นก็คือตัวเขาสัมผัสถึงพลังอะไรไม่ได้เลยราวกับว่าชายชราเป็นเพียงแค่คนธรรมดาเท่านั้น พวกเจียงหงได้ยินสิ่งที่เฟยหลงกล่าวออกมาจึงรู้สึกตกใจอย่างมากเพราะว่าเผ่าปีศาจตนนั้นพวกเจียหงได้ยินมาว่ามีความแข็งแกร่งขนาดที่แม่ทัพของอาณาจักรสายลมล้วนไม่สามารถเป็นคู่มือกับมันได้แม้แต่น้อย คาดว่ามีเพียงบรรพบุรุษของอาณาจักรสายลมเท่านั้นถึงจะมีความสามารถในการต่อสู้กับมัน เทพจักรพรรดิสงครามตอนที่268เมืองวารีหวนคืนตอนที่268เมืองวารีหวนคืนสิ่งที่เจ้าเมืองวารีหวนคืนนั้นกังวลใจที่สุดในอตอนนี้เพราะว่ามันใกล้ถึงเวลาที่จะครบรอบ10 ปีแล้ว ซึ่งทุกๆ10 ปีนั้นเมืองวารีหวนคืนจะมีผู้คนจากหลากหลายสถานที่ได้มารวมตัวกันเพื่อหวังที่จะได้รับสมบัติที่ปรากฏตัวทุก10 ปี เนื่องจากตอนนี้นั้นเหลือเวลาอีกเพียงแค่1 สัปดาห์เป็นอย่างต่ำสมบัติชิ้นนั้นก็คงจะปรากฏออกมาซึ่งชื่อเมืองวารีหวนคืนนั้นไม่ได้มาจากสิ่งอื่นใดนอกจากสมบัติที่ปรากฏตัวทุกๆ10 ปีนั้นที่มีชื่อว่าวารีหวนคืนคุณสมบัติของมันก็คือการชำระล้างพลังปราณให้มันบริสุทธิ์ยิ่งขึ้น และยังเพิ่มโอกาสในการทะลวงขอบเขตขึ้นอย่างมากแต่แน่นอนว่ายิ่งขอบเขตสูงเพียงใดประสิทธิภาพนั้นล้วนลดลงอย่างน่าหวาดหวั่นทำให้คนที่มาเมืองวารีหวนคืน ส่วนมากจะเป็นเพียงแค่ผู้เยาว์ก็จริงแต่บางส่วนนั้นมาจากขุมพลังที่ยิ่งใหญ่สามารถเทียบเท่าจักรวรรดิวารีโดยไม่น้อยหน้า เจ้าเมืองที่มองดูเหล่าผู้คนที่ต่อแถวยาวเหยียดตรงประตูทางเข้าเมืองก็ได้ถอนหายใจอย่างเศร้าหมองข้าหวังว่ามันจะไม่มีเรื่องร้ายแรงใดๆเกิดขึ้นก็เพียงพอแล้วละ แม้ตัวเขาที่มีสถานะเจ้าเมืองวารีกวนคืนแต่ตัวเขานั้นไม่อยากที่จะเข้าไปพัวพันกับการแย่งชิงของเหล่าอัจฉริยะของแต่ละขุมพลัง ตอนนี้มีแม้กระทั่งใช้สัตว์อสูรขอบเขตหลอมรวม2ตัวในการลากรถมาแล้วแม้ว่าจะไม่มีตราสัญลักษณ์อะไรเลยแต่ว่าเพียงแค่สัตว์อสูรขอบเขตหลอมรวม2ตัวฐานะของคนที่นั่งอยู่ด้านในคงไม่ต่ำอย่างแน่นอน เพราะว่าสัตว์อสูรยิ่งอยู่ขอบเขตที่สูงเท่าไหร่ก็ยิ่งมีสติปัญญาที่เพิ่มมากขึ้นและถ้าสามารถเปิดความทรงจำของบรรพชนของตนเองได้นั้นถูกจัดอยู่ในสัตว์อสูรที่มีระดับสูงส่งในหมู่สัตว์อสูรด้วยกัน ทางด้านเฟยหลงนั้นที่เห็นเมืองวารีหวนคืนกำลังวุ่นวายอย่างมากก็รู้สึกแปลกใจและครุ่นคิดถึงเรื่องราวที่นักเดินทางชราคนนั้นได้เล่าให้ตัวเขาฟัง เมื่อลองคิดทบทวนไปมาก็ได้เห็นโรงเตี๊ยมหงหนึ่งที่ดูดีมีระดับพอสมควรเฟยหลงจึงคิดถึงที่พักขึ้นมาในทันทีแล้วหยุดรถม้าที่ลากโดยสัตว์อสูรทั้งสองตัวลง พร้อมกับกระโดดลงไปทางด้านที่หน้าโรงเตี๊ยมนั้นมีหญิงสาวที่มีความสวยงามหลายคนกำลังต้อนรับลูกค้าด้วยรอยยิ้ม ซึ่งเมื่อหนึ่งในพวกนางสังเกตเห็นเฟยหลงนั้นก็ได้ให้ความสนใจกับรูปร่างหน้าตาของเฟยหลงที่เรียกได้ว่าหล่อเหลาจึงเดินเข้าไปถามว่าไม่ทราบว่าคุณชายท่านนี้มีเรื่องอะไรมาโห่ข้าช่วยหรือไม่ เฟยหลงที่เห็นว่ามีหญิงสาวที่ทำหน้าที่ต้อนรับคนหนึ่งเดินเข้ามาถามจึงกล่าวตอบกลับไปว่าโอ้ข้าแค่อยากรู้ว่ารถม้าของข้านั้นต้องจอดไว้ตรงไหนงั้นเหรอ เมื่อหญิงสาวที่ทำหน้าที่ต้อนรับได้ยินดังนั้นก็ได้ชะงักไปชั่วครู่ก่อนที่จะกล่าวออกมาว่าคุณชายท่านนี้คงจะมาถึงเมืองวารีหวนคืนหงนี้ครั้งแรกใช่หรือไม่ เฟยหลงได้ตอบกลับไปตามความจริงด้วยน้ำเสียงราบเรียบใช่เมื่ออัมโดยินดังนั้นหญิงสาวที่ทำหน้าที่ต้อนรับคนนั้นได้มองไปที่รถม้าของเฟยหลงที่ดูดีมีความสวยงามพอควรจึงเริ่มคาดเดาว่าควรปฏิบัติอย่างไร จนกระทั่งนางนั้นเหลือบไปเห็นสัตว์อสูรทั้งสองตัวในตอนแรกนั้นนางนั้นไม่ได้แปลกใจเพราะว่าคนที่ใช้สัตว์อสูรท่าทางแข็งแกร่งมาลากรถม้าให้นั้นอย่างน้อยคงจะต้องมีภูมิหลังพอควร แม้ว่าตอนนี้พวกมันจะยืนอยู่อย่างเรียบเฉยแต่ตอนที่หญิงสาวต้อนรับนางนั้นจ้องมองไปที่ดวงตาพวกมันกลับเต็มไปด้วยความหวาดกลัว เพราะแรงกดดันที่แม้จะปกปิดไว้และความเย็นชาราวกับน้ำแข็งในดวงตาของพวกมันนั้นมีมากมายยิ่งขนาดที่ทำให้แขนขาของหญิงสาวที่ทำหน้าที่ต้อนรับนั้นอ่อนกระเรง เพราะนางทำงานที่นี้มานานพอสมควรและพอที่จะจดจำมันได้ว่าสัตว์อสูรสองตัวนั้นสัตว์อสูรขอบเขตหลอมรวมสองตัว เทพจักรพรรดิสงครามตอนที่269พบหลานเฟินอีกครั้งตอนที่269พบหลานเฟินอีกครั้งพวกซูซ่านได้เดินลงมาจากรถม้าและมาหยุดอยู่ข้างเฟยหลงซึ่งเฟยหลงที่เห็นดังนั้นก็ได้กล่าวกับพวกนางว่า เข้าไปด้านในกันเถอะพนักงานสาวที่ทำหน้าที่ต้อนรับเมื่อเห็นเฟยหลงและพวกซูซานไดเดินเข้าไปด้านในแล้วนั้นก็ได้กล่าวถามออกไปว่าคุณชายแล้วท่านจะให้ข้าทำยังไงกับรถละ เฟยหลงได้กล่าวตอบกลับไปโดยไม่ได้หันกลับมามองด้วยน้ำเสียงราบเรียบและเฉยชาฝากเจ้าหาที่จอดรถมาให้ข้าด้วยละกันส่วนพวกข้าจะเข้าไปก่อนละ พนักงานที่ได้ยินดังนั้นก็มองสัตว์อสูรขอบเขตหลอมรวมทั้งสองด้วยสายตาที่หูเฝงไปด้วยความหวาดกลัวและแล้วข้าควรจะทำอย่างไรดีละ เมื่อพนักงานสาวคนนั้นกล่าวถึงตรงนี้เฟยหลงที่เดินนำอยู่นั้นก็ได้ยินเข้าแล้วกล่าวตอบกลับไปด้วยน้ำเสียงเชิงให้กำลังใจ โอ้เจ้าไม่ต้องห่วงหรอกเจ้าสองตัวนั้นน่ารักและไม่กัดเจ้าแน่นอนบางทีอาจจะน่ารักกว่าพวกหมาแมวที่เจ้าเคยเห็นอีก พนักงานสาวที่ได้ยินคำตอบของเฟยหลงนั้นรู้สึกว่าตนอยากจะร้องไห้โดยทันทีแล้วกล่าวตอบกลับไปด้วยย้ำเสียงตัดพ้อคุณชายท่านคิดว่าสัตว์อสูรมันเหมือนหมาแมวที่เห็นได้ทั่วไปได้ยังไง ซึ่งแน่นอนว่าเยหลงไม่ได้รับฟังสิ่งที่พนักงานสาวคนนั้นกล่าวอีกต่อไปแล้วเดินเข้าไปในโรงเตี๊ยมหงนั้นอย่างรวดเร็วพร้อมพวกซูซ่านอเฟยหลงได้กล่าวถามพนักงานหญิงคนหนึ่งของโรงเตี๊ยมนั้นว่า พวกเจ้ามีห้องส่วนตัวหรือไม่พนักงานสาวคนนั้นได้กระบ่าวตอบกลับไปด้วยน้ำที่สดใส คุณชายท่านนี้ข้าขอเรียนว่าท่านช่างโชคดีเสียเหลือเกินเพราะตอนนี้นั้นทางเรามีห้องส่วนตัวเหลือเพียงแค่หนึ่งห้องพอดีเฟยหลงที่ได้ยินดังนั้นก็ได้กล้าตอบพนักงานสาวคนนั้นกลับไปว่านำทางเลย พนักงานสาวคนนั้นได้นำทางเฟยหลงไปยังห้องส่วนตัวที่เหลืออยู่เพียงหนึ่งห้องเท่านั้นโดยที่เมื่อเปิดประตูเจ้าไปก็พบกับหญิงสาวคนหนึ่งนั่งอยู่ก่อนแล้ว พนักงานสาวคนนั้นที่เห็นฉากตรงหน้าก็ได้อึ้งไปชั่วครู่จนกระทั่งตอนนั้นเองที่มีพนันสาวคนนั้นได้ฟื้นคืนสติกลับมาเลยแววกลับไปเห็นพนักงานอีกคนที่กำลังยืนมองมาทางพวกนางเหมือนกัน พอดีว่าคุณหนูท่านนี้เพิ่งจะจองไปก่อนหน้าท่านเพียงชั่วครู่ข้าก็เลยยังไม่ได้ไปแจ้งให้ทราบพนักงานสาวที่นำเฟยหลงมายังห้องส่วนตัวหงนี้ก็ได้เริ่มมีท่าทีอึดอัดใจก่อนที่จะกล่าวออกมาว่า คุณชายข้าพาท่านไปหาห้องส่วนตัวใหม่ก็แล้วกันเพราะว่าน่าจะมีคนที่ออกไปแล้วแต่ตอนนั้นเองหญิงสาวที่กำลังนั่งอยู่บนโต๊ะก็ได้กล่าวออกมาว่า คุณชายเฟยหลงนี้เองไม่ทราบว่าจำข้าได้หรือไม่เฟยหลงที่ได้ยินเช่นนั้นก็ได้กล่าวตอบกลับไปด้วยท่าทางเฉยชาข้าก็นึกว่าใครที่เทก็คุณหลานเฟินเองอย่างนั้นเหรอ ใช่แล้วตอนนี้นั้นได้มีหญิงสาวที่นั่งอยู่นั้นคือหลานเฟินที่เคยพบกับพวกเฟยหลงในโรงเตี๊ยมที่อยู่ในอาณาจักรสายลมซึ่งหลานเฟินได้ยินเรื่องราวทั้งหมดก็เลยเอ่ยปากชวนเฟยหลงได้มานั่งทานอาหารด้วยกัน คุณชายเฟยหลงถ้าท่านไม่รังเกียจก็เชิญมาร่วมโต๊ะกับข้าได้หรือไม่เฟยหลงที่ได้ยินดังนั้นก็ได้ส่ายหน้าออกมาก่อนที่จะกล่าวว่าข้าจะไปรังเกียจอะไรท่านละ พวกซูซานได้มองหน้ากันและนั่งลงข้างๆเฟยหลงหลานเฟินที่สังเกตคู่เห็นเสี่ยวไปที่กำลังมองซ้ายมองขวาเพราะต้องการหาเรื่องน่าสนใจอยู่ก็ได้ยิ้มด้วยความดีใจเสี่ยวไปเจ้าทำอะไรอยู่มาหาข้าสิ เสี่ยวไปที่ได้ยินดังนั้นก็ได้กล่าวออกมามีเหตุผลอะไรทำไมข้าต้องทำตามที่ท่านกล่าวออกมาด้วยละอีกอย่างข้าไม่ให้ท่านกอดตัวข้าเพราะข้าไม่ชอบท่าน หลานเฟินที่ได้ยินเสี่ยวไปพูดออกมาก็ได้มีความประหลาดใจอย่างมากไม่คิดว่าหลังจากเจอเจ้าอีกครั้งเจ้าจะสามารถพูดได้เร็ว เมื่อกล่าวถึงตรงนี้หลานเฟินยังคงจ้องมองเสี่ยวไปราวกับว่าเสี่ยวไปคือเพรสที่เปล่งประกายและสวยงามในสายตานาง เทพจักรพรรดิสงครามตอนที่270ข้าจะโดนกอดจนตายตอนที่270ข้าจะโดนกอดจนตายโดยไม่รอช้าหลานเฟินได้พุ่งเข้าไปกอดเสี่ยวไปอย่างรวดเร็วจนเสี่ยวไปไม่ได้มีโอกาสหลบหนีแม้แต่น้อย เจ้าแมวน้อยเสี่ยวไปร่างกายเจ้ามันช่างนุ่มอะไรอย่างนี้เสี่ยวไปที่โดนหลานเฟินกอดอยู่นั้นก็ได้ดิ้นไปมาแต่ไม่สามารถสลัดหลานเฟินออกไปได้เลยเสี่ยวไปจึงปล่อยเทลออกมาว่า ปล่อยข้าเจ้าผู้หญิงบ้าตัวข้าไม่ใช่หมอนใบหนึ่งให้เจ้ากอดเล่นอย่างนี้ เตหบานเฟินนั้นทำราวกับว่าไม่ได้ยินคำพูดนั้นแล้วยังคงกอดตัวเสี่ยวไปเอาไว้อย่างนั้นแล้วกล่าวถามเฟยหลงออกมา ข้าเสียดายอย่างมากที่ตอนนั้นท่านไม่ขายเสี่ยวไปให้กับข้าไม่ว่าข้าเห็นมันทีไรมันก็ช่างน่ารักอย่างมาก ซูซานที่เคยพบเจอกับหลานเฟินนั้นไม่ได้ประหลาดใจมากแต่อย่างใดแต่กับเจียงหงนั้นกลับรู้สึกแปลกกับท่าทีของหลานเฟินอย่างมากท่านอาจารย์ไม่ทราบว่าคุณหนูท่านนี้เป็นใครเหรอ เฟยหลงที่ได้ยินดังนั้นก็ได้กล่าวตอบกลับไปด้วยน้ำเสียงราบเรียบเป็นคนมิตรสหายที่เจอระหว่างนั่งอยู่ในโรงเตี๊ยมที่อาณาจักรสายลมเจียงหงที่ได้ยินเช่นนั้นก็ได้กล่าวถามออกไปอีกว่า แล้วเสี่ยวไปนั้นปล่อยให้นางกอดเอาไว้อย่างนั้นดีแล้วเหรอเฟยหลงได้ยิ้มออกมาด้วยท่าทางผ่อนคลายพร้อมกับคว้าถ้วยชาขั้นมาโดยสู่ซ่านที่เห็นเช่นนั้นก็ได้รินชาให้อย่างเบามือ เฟยหลงได้ดื่มชาด้วยท่าทางที่ราวกับว่าเรื่องนี้ตัวเขาไม่ได้มีความเห็นใดๆทั้งสิ้นดื่มชาในสถานที่สงบแบบนี้มันช่างสบายดีเหลือเกิน เสี่ยวไปที่ได้ยินเฟยหลงกล่าวออกมาอย่างนั้นก็รู้สึกท้อแท้ใจอย่างมากที่เฟยหลงไม่ได้คิดช่วยตัวมันแม้แต่น้อยพี่ใหญ่ท่านไม่คิดจะช่วยข้าอย่างนั้นเหรอ คิดจะให้ข้าอยู่กับยายผู้หญิงบ้านนี้จริงเหรอมีหวังข้าได้กลายเป็นของเล่นชิ้นหนึ่งของนางแน่นอนหลานเฟินที่ได้ยินดังนั้นก็ได้กล่าวออกมาด้วยท่าทางที่เต็มไปด้วยความยินดี ถ้าเจ้าสนใจแล้วก็จะติดตามข้าไปไหมละข้ารับรองเลยว่าเจ้าจะได้สิ่งที่ต้องการหลายอย่างรวมถึงทรัพยากรบ่มเพาะพลังปราณอีกด้วย เสี่ยวไปที่ได้ยินเช่นนั้นก็ได้ทองหน้าหลานเฟินด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยการครุ่นคิดท่านทำอาหารเป็นไหมหลานเฟินได้ตอบเสี่ยวไปตามความจริงข้าทำอาหารไม่เป็นเสี่ยวไปจึงกล่าวถามต่อไปอีกว่า งั้นเจ้าลองมองสำรวจข้าแล้วเจ้าเห็นอะไรฮบานเฟินที่ได้ยินคำถามนี้ก็ได้กล่าวตอบกลับไปอย่างรวดเร็วสัตว์อสูรแสนน่ารักตัวหนึ่ง เสี่ยวไปที่ได้ยินเช่นนั้นเทพจะกระอักเลือดออกมาแล้วกล่าวตอบกลับไปว่า เจ้าคิดว่าข้าจะยอมตามไปอย่างนั้นเหรอในเมื่อเจ้าทำอาหารไม่เป็นและไม่เห็นถึงสิ่งที่ข้าต้องการคำตอบนั้นเป็นว่าเจ้ากับข้าไม่มีโชควาสนาต่อกัน หลานเฟินที่ได้ยินเขานั้นก็ได้มองเสี่ยวไปด้วยท่าทางครุ่นคิดแล้วกล่าวตอบกลับไปด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความสดใสมันก็ไม่แน่เสมอไปหอรออกบางทีเจ้าอาจจะชอบข้าก็ได้ถ้าได้ใช้ชีวิตร่วมกับข้า เสี่ยวไปที่ได้ยินเขานั้นก็ได้กล่าวออกมาด้วยน้ำเสียงแผ่วเบาและเต็มไปด้วยขยาวหมดอาจข้าจะโดนกอดจนตายก่อนถ้าไปอยู่กับเจ้าแล้วถ้าเจ้ายังไม่ปล่อย หลานเฟินที่ได้ยินเช่นนั้นก็ได้ยอมปล่อยเสี่ยวไปให้เป็นอิสระจากอ้อมกอดของตัวนางทางด้านเสี่ยวไปที่หลุดออกมาจากอ้อมกอดนั้นได้ก็สูดหายใจเข้าลึกราวกับว่าก่อนหน้านี้นั้นรู้สึกหายใจไม่ออก เฮ้อเกือบเลี้ยวไหมและเกือบจะได้เป็นสัตว์อสูรที่มีสายเลือดศักดิ์สิทธิ์ที่โดนมนุษย์กอดตายเพราะความน่ารักเป็นต้นเหตุ ทางด้านเฟยหลงที่เห็นหลานเฟินเล่นสนุกกับเสี่ยวไปพอแล้วนั้นก็ได้กล่าวออกมาว่าที่ท่านมาเมืองนี้คงจะอยากครอบครองวารีหวนคืนอย่างนั้นใช่ไหม